สวัสดีครับ เดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เทือกเขาที่ มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็สวยงามคือ Zermett นะครับ อันนี้เป็นเมือง Visp นะครับ ก็เป็นเมืองที่เรามาต่อรถไฟนะครับ อันนี้เป็นรถไฟเล็กนะครับ ข้างหน้าบอกว่าไป Zermett นะครับ ก็เรามาต่อรถไฟเล็กตรงนี้นะครับ เขียนว่ามัตเทอร์ฮอนนะครับ มัตเทอร์ฮอนตรงนี้นะครับ นี่เป็นรถไฟชั้นหนึ่งนะครับ นะครับก็มาต่อรถไฟจากสถานีเมืองใหญ่ ผมเดินทางมาจากเมืองมงเทอร์นะครับ แล้วก็จะไป
Gleis 3, Regio Express 42 nach Zermatt, Abfahrt 13:41 Uhr.
ขึ้น ที่ Zermatt นะครับ
Voie 3, Regio Express 42 pour Zermatt, départ 13h41.
Platform 3, Regio Express 42 to Zermatt, departure
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ารถไฟนะครับ
13:41.
ก็ต้องกดปุ่มก่อนนะครับ